วันนี้มีสาวๆมาดูพี่โชด้วยนะ พี่โชดีใจมากเลยเนี่ย อุ้ยมีคนนี้มาด้วย คนนี้มาด้วย
This way.
<laughs> น่ารักเชียว
I think Pacho is confused.
มันอร่อยไหมอ่ะเช่ โห ดูดิ สภาพ
อ่ะดูดูดูตัวอย่างที่เราการก็ได้นะครับเริ่ม
อ้าวไปขอพี่ลุลินอีก
You want more?
โอก่อน โอแล้วก็เปลี่ยน
What is that?
There's a mango.
ยังไง
โอ้ย คนนี้ก็จะประมาณนี้นะ อยู่ในสนาม <laughs> เล่นบอลหรือว่านอน อืม นี่ซ้อมบอลคนนี้ อ่า เอาตูดเล่น เอาตูดเล่น
เออเอาการเอาลุกลุกลุกปุ๊บปุ๊บเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บเปลี่ยนทิศทางชึบปุ๊บเย้อือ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 โอเค เปลี่ยน speed
พลาดไม่ได้วันนี้จะเก็บช็อตซื้อผลไม้ ปกติมาทุกอาทิตย์ก็คือต้องห้ามพลาดนะ ต้องได้ยินเสียงติ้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 งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นแบบผลไม้ กินอะไรกัน <laughs> นี่นะคะผลไม้ค่ะ กับลูกค้า โอ้โห ลูกค้าเยอะมาก
พ่อค้ามี TikTok อีกแล้ว
<laughs> มีมะขามป้อมพุทราละมุดและส้ม ตอนแรกไม่รู้เรียกอะไร ถามพ่อค้ามาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ร้านนี้มีเยอะมาก เต็มรถเลย หมดทุกวันไหมคะ
หมดทุกวัน
อุ้ย <laughs> หมดทุกวันเลย เห็นไหม
ต่างก็ไม่หมดไม่กลับบ้าน
<laughs>
ก็นี่ไงเอาชินะมาเล่นด้วยไงชินะไอดินมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วย
ถ่ายวิดีโอเช่เป็นลิงเก็บบอล <laughs> โอ้ยทำอะไร เช่
เอาให้ลูก
ไปเรือ
โอ้
อยู่บนเรือ
ปิงปิง
นี่คนหรือกบ โอ้ย
ไปจุกเกอร์หมอ
<laughs>
เฮ้ยโอ้ย วับนี่ไง วับนี่ไงโอ้โหไปแล้วมาโชว์วับนี่ไงโอ้โหไปไปไป โอ้ไปโชว์โอ้โหไป
โอ้ย
โอ้โห ถึงสี่แล้ววะ แน่นอนแน่นอน
ปาโช สู้สู้ ปาโช สู้สู้
ทีน่าคอหักแล้วมั้งน่ะชี้น่ะ
ปาโช สู้สู้
เออทีน่า ทำให้เร็วนะคิดให้เร็วทำให้เร็ว เอาเสร็จเลยกองหลังไม่มีด้วยสีแดงไอ้สีเหลือง
ปาโช สู้สู้
โอ้โหแล้วเฮ้ย เอากองเอาเอาเชิญระวังระวังนะไม่เตะข้างหลังนะไม่เตะเพื่อนนะ
สู้สู้ปาโชสู้สู้ปาโชสู้สู้
โอ้ไปบอลลงไม่เบิงไม่ดึงไม่ดึงมือไม่ออกมือไม่ออก สลับบอลออกมาโชว์สลับบอลออกสลับบอลออกชนะดีมาก ปาโช เออเอา เอาไปกินไป
ไอ้เดียนไอ้เดียนต้องทำไอ้เดียน
ชนะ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  ต้องไปด้วยสินะไอ้เนี่ยต้องไปต้องไปสองต่อสองไปเลย ดึงบอลบอลออกมา ชนะชนะอย่าให้ปาโชคชนะ อย่าให้ปาโชคไปคนเดียว นะเราต้องมีเพื่อนที่ support ด้วยเล่นต้นตุนลุ่ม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 อ่าดีมากต้นตุนอ่าเงยหน้าดูลูกเงยหน้าเห็นดีมากเอาเตะปาโชคแล้วเออดีมาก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 
ไปต่อคุณไปต่อคุณ
คุณไปต่อเอาเตะปาโชคเลยให้ให้ให้ฟาว ฟาวกัน
ด้านหลังด้านหลังเกี่ยวด้านหลัง
เดี๋ยวด้านหลังปาโชคดีมากปาโชคไม่ต้องกลัว ดีไม่ต้องกลัวปาโชคไม่ต้องกลัวเอาตัวรอดเอาตัวรอดเอาตัวรอด เอาตัวรอดดี ดีเอาตัวรอดดี ดีเอาตัวรอดดีมากไม่เป็นไรต่อเนี่ย หมดเวลาหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
Good job, Pacho.
นี่
เย
เฮ้ยเฮ้ยหมดเวลาแล้ว
้
หมดเวลาแล้วไม่มีผล ดีมากโอ้โหต้นปันต้องชมต้นปันนะต้นปัน
ดีใจย้อนหลัง
เร็ว
โอ้ยหัวเราะหัวเราะ